ชายแก่นักเดินเรือผู้ตามหาภรรยาในอีกโลก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ริมชายฝั่งทะเลอันเงียบสงบ มีชายชรานักเดินเรือ ชื่อเอเรน เขาเคยเป็นกัปตันที่แข็งแรง แต่บัดนี้วัยชราได้พรากร่างกายไปเกือบหมด สิ่งเดียวที่ยังทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง คือความคิดถึงภรรยาผู้ล่วงลับไปนานแล้ว ภรรยาของเขาชื่อนิรา หญิงสาวผู้มีเสียงไพเราะราวกับคลื่นกระซิบ เมื่อครั้งยังหนุ่มสาว ทั้งคู่เคยสัญญากันไว้ว่า ไม่ว่าจะอยู่ฟากฟ้าหรือทะเลใด จะตามหากันจนกว่าจะพบ คืนหนึ่ง เอเรนนั่งมองดวงดาว เห็นดาวตก พาดผ่านท้องฟ้า เขาเผลอพึมพำออกมา นิรา เจ้าจะอยู่ที่ไหนในเวลานี้นะ ข้าไม่อยากจากเจ้าไปตลอดกาล ทันใดนั้น ลมทะเลพัดแรง คลื่นกระทบเรือจนสั่นสะเทือน แสงประหลาดสีเงิน ทาบลงบนผืนน้ำ กลายเป็นประตูวงแหวน คล้ายกับเงาสะท้อนจากฟากฟ้า ราวกับเชื้อเชิญนักเดินเรือเฒ่าให้ออกก้าวเข้าไป เอเรนยิ้ม แม้หัวใจจะเต็มไปด้วยความกลัว แต่ก็ยังพูดกับตนเองว่า ข้ารอมาทั้งชีวิต หากนี่คือทางที่จะพาข้าไปพบนาง ข้ายินดี เขาพายเรือลำน้อยเข้าสู่วงแหวนแสงนั้น โลกอีกฟากหนึ่งได้ปรากฏ ที่นั่นมิใช่ทะเลธรรมดา หากแต่เป็นมหาสมุทรแห่งดวงดาว น้ำทะเลสะท้อนแสงราวกับผืนกระจก มีกลุ่มดาวส่องประกายราวกับเกลียวคลื่น และปลาน้อยใหญ่เรืองแสง แหวกว่ายอยู่รอบข้าง พบทั้งเกาะแห่งความทรงจำ ที่ต้นไม้ร้องเพลงเก่าๆของผู้คนที่ร่วงลับ ทุ่งหญ้าดวงดาวที่ลมพัดกลีบดอกไม้ส่องประกายเหมือนฝนดาวตก และเงาของวิญญาณนักเดินทางมากมายที่ยิ้มทักทายเขาอย่างเป็นมิตร แต่สิ่งที่เขาตามหาก็คือนิรา จนในที่สุดเขาก็ได้ยินเสียงร้องเพลงอันอ่อนหวานลอยมากับสายลม เสียงที่เขาจำได้ขึ้นใจ เอเรน เอเรน เอเรนของข้า ชายแก่นั้นหันไป เห็นหญิงสาวยืนอยู่กลางสะพานแสงรุ้งที่ทอดเหนือทะเลดวงดาว นางไม่แก่ลงเลย ยังคงงดงามดั่งวันวาน ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและรอยยิ้ม เอเรนวางไม้พายลง มือสั่นเทา นิรา ในที่สุดข้าก็มาถึง ทั้งสองก้าวเข้าหากันอย่างช้าๆ เมื่อมือของพวกเขาสัมผัสกัน โลกทั้งใบก็สว่างไสว ดังคลื่นแห่งความสุขไหลท่วมท้นทะเลดวงดาว แต่แล้วเสียงกระซิบจากเบื้องบนก็ดังมา เอเรน เจ้ายังมีเวลาไม่มาก หากก้าวข้ามไป เจ้าจะอยู่กับนางตลอดกาล แต่จะไม่หวนคืนโลกมนุษย์อีกเลย เอเรนนิ่งไป ใจหนึ่งก็อยากอยู่กับนางชั่วนิรันดร์ แต่อีกใจหนึ่งก็ยังห่วงทะเล บ้าน และเรื่องราวที่เขายังไม่ได้เล่าให้ลูกหลานฟัง นิรามองเขาอย่างอ่อนโยน เอเรนที่รัก เจ้ายังมีเรื่องราวให้เล่าต่อให้ผู้คน จงกลับไป เมื่อถึงเวลาจริง เราจะได้พบกันใหม่ ไม่ต้องรีบ เอเรนนั้นน้ำตาเอ่อล้น พยักหน้าอย่างช้าๆ ข้า ข้าจะรอนางจนถึงวันสุดท้ายจริงๆ เขาปล่อยมือเธอออก แล้วเรือก็ค่อยๆลอยกลับสู่โลกมนุษย์ เช้าวันใหม่ ชายชราตื่นขึ้นในเรือลำเก่า ริมฝั่งทะเลที่คุ้นเคย ดวงตาที่เต็มไปด้วยประกายสดใส แม้จะยังคงอยู่เพียงลำพัง แต่หัวใจอบอุ่นเหมือนได้กอดภรรยาอีกครั้ง และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เอเรนก็เล่าเรื่องการเดินทางข้ามทะเลดวงดาวให้กับผู้คนฟังเสมอ บางคนก็เชื่อ บางคนก็คิดว่ามันเป็นเพียงความฝัน แต่สำหรับเขา มันคือความจริง และคือคำสัญญาที่สวยงาม ที่เขาจะเก็บไว้จนกว่าวาระสุดท้าย แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ ความรักที่แท้จริงไม่เคยถูกพราก แม้กาลเวลาหรือความตายจะมาถึง การรอคอยและศรัทธาทำให้หัวใจอบอุ่นยิ่งกว่าการรีบไขว่คว้า ทุกคนต่างมีเวลาของตนเอง และเมื่อถึงวันนั้น เราจะได้พบกับคนที่รักอีกครั้ง